สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาดู การเข้ามุมของ มิมล้อเหล็กนะครับหรือจานมิมของเรานั่นเอง ดูไว้เป็นแนวทางครับ เผื่อผมจะได้เข้ามุมเป็นเหมือนแกมั่ง ว่าเขาเข้ามุมกันแบบไหนนะครับสระลูกนี้ครับ อ่า เริ่มละ เจื้อ หนึ่งดอก โอ้แกขุดสระได้ฝีมือมากครับ เจื้ออ่า เดี๋ยวดูฝั่งนี้ดีกว่าจะได้เห็นกันชัดๆ ผมนี้ยังเข้ามุมไม่เป็นนะครับ เพราะว่าต้องอาศัยดูเขาก่อนครับ ยังไม่เก่งครับ ต้องศึกษาว่าเขาเข้ามุมกันยังไงครับ นี่ตรงนี้จะเป็นเบิร์มครับ นี่มุมสระจะอยู่ตรงนี้แหละอ่าเดี๋ยวมาดูครับ ลากมาก่อนปุกกีหนึ่งครับหนึ่งฟันเปิดไปแล้วครับ ต้องอาศัยศึกษากันแบบนี้ครับสดๆเรียวๆกันเลย อ่า อ่ะ แกจะเปิดแบบไหนครับมาดูครับ อ่า นี่ฟันสอง แกก็ใจเย็นเหมือนกันนะครับผม เอ้ย เกะกะแกไหมนี่ ว่าผมอยากเห็นกันชัดๆครับพี่น้อง เอฟ ซี จะได้เห็นด้วย เผื่อใครที่ยังหัดขับแมคโครหรือเข้ามุมยังไม่เป็นนะครับ อ่าดูคลิปนี้ไว้ครับ ว่าเขาเดินลายกันแบบไหนครับ ฮะ อันนี้มันจะเบี้ยวเข้ามาข้างในสิ บ่แห้งดอกมันก็ออกมาเสีย <laughs> ได้อยู่ เออ <laughs> ปกปิดความชั่วร้ายไว้ โอ้ยแจ๋ว โอเคแล้ว พอดีเลย ก็ต้องใจเย็นกันนิดนึงครับ เข้ามุม เดี๋ยวตักหน้าดินออกก่อน เริ่มเป็นเหลี่ยมเป็นมุมให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับ ก็ต้องปั้นคูไปด้วยครับ นอกไหม ลุงต้องมาคุมงานตลอดเลยบ่นี่ <laughs>
มันมาคุมงานตลอด
ต้องมาคุมงานตลอด เดี๋ยวมันพลาดเนาะ
เออ
<laughs>
ว่าเนาะเชี่ย ตัวสิได้แม่นที่แรกเพิ่นว่าบ่ขุดเด้นี่
นั่นแหละ เออ
เชี่ยให้เพิ่นขุด อันเจ้าของเพิ่นก็จังขุดให้
อ๋อ
จังตกลงนะเจ้าของที่เพิ่นบ่อยากได้ปานใดที่แรก
อ๋อ
เชี่ยบอกว่าเออเออเชี่ยว่ารถแมคโครคันนี้น่ะ
ลุงเป็นคนเชียร์อะไรเนาะ อืม
รถเพิ่นออกมาใหม่เพิ่นสิปรับสภาพแต่งให้ดีคู่อิหยังเชี่ยไป
อ๋อ
เออ พอเพิ่นแต่งให้แล้วก็ ถือว่าถือใจเจ้าของที่นะ
อืม ครับ
ถือว่าใช้ได้
ได้ว่าลุงแบบนี้ประมาณนี้ คือบ่
ประมาณนี้ก็ใช้ได้โอเค
โอเคอยู่แล้วเนาะ
เออแต่ว่า ถ้าพูดถึงว่ามันก็บ่เต็มร้อยปานใดเพิ่นว่ามันแคบแน่นิดนึง
อืม
เพิ่นจะได้กว้างพอปลูกต้นไม้ได้ถ้ากว้างมันก็ต้องเสียที่เจ้าของอีกหลายแม่นบ่
อ๋อครับ แม่นเพราะว่ามันต้องเงียบไปพุ่นอีกเด้เออ
เออมันก็ต้องขยับไปตัวนี้ก็ยุบเขา
สาก็จะน้อยลงเออสาก็จะน้อยลง
มันก็สิน้อย มันตาน้อยลง เลยเลยว่าเพิ่นเข้าใจว่าเออถ้าเอาแค่ที่เจ้าของมีแค่นี้ก็ต้องเอาตามแค่นี้
งั้น
ถ้าจะเอากว้างออกก็นี่
เอากว้างสาก็แคบ
ถ้าก็แคบก็ได้หน่อยคนเจ้าของแมคโครก็ได้ดินหน่อย
เออ แม่น
แต่ว่าเฮาก็ต่างคนต่างอารมณ์มารวยกัน
อ่า
อาศัยซึ่งกันและกัน
นี่ครับ มันต้องเป็นจังซี่เนาะลุงเนาะ
เออมันต้องเป็นจังซี่
มา มาดูต่อครับ เบิ่งครับ นี่เปิดมุมครับ โอ้ เริ่มเป็นมุมเป็นเหลี่ยมแล้ว เริ่มเป็นสันเป็นเหลี่ยมแล้วครับ เป็นไง โอ้ ทำมุมสวยอยู่นะ มิมล้อเหล็ก จัดให้ครับโอ้ระดับอาจารย์ นี่แหละครับดูเอาครับว่าเขาเข้ามุมกันยังไงยืนยังไง ก็ยังวิ่งอยู่สามคันเหมือนเดิมครับ ยังไม่ครบทีมเท่าไหร่ ยังไงพี่น้อง คืออยู่เนาะได้อยู่ดินี่ จ้าว บน เออเป็นมุมเป็นสันเป็นเหลี่ยมนะครับ เริ่มเป็นรูปร่างสระแล้ว นี่ก็เป็นมุมที่สองครับ นู่นมุมแรกนู่นนี่มุมสอง ข้างล่างนี้รถวิ่งสบายเลยนะครับ ผล เป็นไงครับทุกคนเดี๋ยวพาลงไปดูใกล้ๆ โอ้ฝีมือเอื้อนเด่นละเนาะ ฝีมืออยู่มิมล้อเหล็ก แจ๋ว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  ถ้าจะให้ผมมาเข้ามุมน่าจะ นานครับ <laughs> เข้าไม่เป็นเหมือนกันนะ ต้องมีเหลี่ยมเป็นมีมุมครับ ก็ยากเหมือนกันแหละ ต้องมีสเต็ปครับ ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ